ไปดูเรื่องสภาพอากาศกับภัยแล้งกันบ้างนะคะเริ่มกันที่ภัยแล้งก่อนพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายนะคะไปดูระดับน้ำในแม่น้ำโขงด้านชายแดนของจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะระดับน้ำที่นั่นนะคะก็ลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้เกิดเนินทรายแล้วก็เกาะแก่งอยู่หลายจุดเลยนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเชียงแสนไปจนถึงอำเภอเวียงแก่นค่ะมีแก่งหินเป็นจำนวนมากผู้ประกอบการเดินเรือซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรือสินค้าลาวและจีนต้องใช้ความระมัดระวังในการขับเรือแล้วก็ต้องลดปริมาณการบรรทุกสินค้าลง20%ถึง30%นะคะผู้ประกอบการนั้นคาดว่าถ้าหากปริมาณน้ำยังลดลงต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องหยุดเดินเรือในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนซึ่งน้ำโขงจะตื้นเขินมากที่สุดส่วนเกษตรกรผู้ปลูกผักปลอดสารพิษริมแม่น้ำโขงในจังหวัดบึงกาฬค่ะตอนนี้ก็เริ่มประสบปัญหาภัยแล้งแล้วเช่นเดียวกันหลังน้ำในแม่น้ำโขงลดลงทำให้น้ำไม่มีเพียงพอไปรดสวนผักต้องจ้างรถแบ็คโฮไปขุดหาดทรายให้เป็นหนองน้ำเพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้ค่ะ
อืม ค่ะ
จากภัยแล้งนะคะเราไปดูสภาพอากาศหนาวที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องตอนนี้ก็ส่งผลกระทบต่อปลาในอุโมงค์ใต้น้ำซูอควาเรียมส่วนจัดแสดงสัตว์น้ำสวนสัตว์เชียงใหม่ต้องปรับอุณหภูมิของน้ำให้คงที่โดยเฉพาะตอนกลางคืนต้องอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสเพื่อป้องกันปลาช็อกแล้วก็ป่วยตายพร้อมจัดเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนปลาน้ำจืดที่นำออกไว้ในกระชังในช่วงของการปรับปรุงอุโมงค์นะคะก็ต้องเพิ่มออกซิเจนเพราะว่าน้ำช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะมีอากาศน้อยด้านนายนิพนธ์วิชัยรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดูแลสัตว์อย่างใกล้ชิดโดยให้เพิ่มความอบอุ่นอย่างเพียงพอเพราะว่าสภาพอากาศในช่วงเย็นจนถึงรุ่งเช้าจะลดลงอย่างรวดเร็วอาจส่งผลให้สัตว์ล้มป่วยได้ง่ายซึ่งจากการสำรวจอุโมงค์ปลาแล้วก็มีการป้องกันดูแลเป็นอย่างดีค่ะตอนนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ยังไม่มีสัตว์ล้มป่วยนะคะ